สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้ครัวทิพย์พามาชม หลนปูนะคะ เป็นหลนปูนิ่มอร่อยๆกันค่ะ ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ พร้อมเทคนิคต่างๆ ที่ทำให้หลนปูออกมาอร่อยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นำปูนิ่มมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ตัดแต่งเล็กน้อย ตัดก้ามปูที่เป็นพองๆ ข้างในจะมีแต่น้ำนะคะ เสร็จแล้วเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ ใส่ใบมะกรูด ตะไคร้บูบ ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่อยใส่ปูนะคะ ปิดฝานึ่งแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองนะคะ ใช้ไฟกลางนึ่ง พอครบ 5 นาที ปิดแก๊ส ปิดฝาไว้ก่อนยังไม่ต้องเปิดค่ะ ครัวทิพย์จะมาย่างพริกนะคะ พริกหนุ่ม พริกเหลือง พริกแดง พริกเขียว พริกแดงเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ พริกสีเขียวเป็นพริกเหลืองที่ยังไม่สุกนะคะ เลือกซื้อตามต้องการได้เลยค่ะ มีทุกพริกเลย ย่างพอหอมแบบนี้พักไว้ก่อนค่ะ เครื่องเคียง หอมแดง ตะไคร้ ข่าอ่อนนะคะทิพย์จะมาใส่เต้าเจี้ยวเม็ดด้วยนะคะ
ครัว
เลือกเอาแต่เม็ดถั่วเหลือง ล้างให้สะอาดนำไปตำให้ละเอียด
แล้ว
ครัวทิพย์จะมาแกะอันดำออกนะคะ เปลือกพริก แล้วก็นำไส้ออก ไม่ชอบเม็ดเขานะคะ หั่นทุกอย่างเป็นชิ้นพอหยาบค่ะ ข่าอ่อนก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กหน่อยนะคะ ครัวทิพย์ใช้ไม่เยอะ ใช้นิดเดียวค่ะ หอมแดง นำมาซอยค่ะ ตะไคร้ไว้ซอยทีหลังนะคะ ตั้งหม้อไฟอ่อน เติมกะทิเล็กน้อย ครัวทิพย์ใช้กะทิกล่องนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวบดลงไป ผัดให้หอมดี ผัดให้หัวกะทิแตกมันดี พอผัดไปสักพักหนึ่ง กลิ่นเต้าเจี้ยวไม่มีเลยนะคะ กลายเป็นหอมกะทิไปหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมกะทิเล็กน้อย กันหม้อไหม้ ใส่หอมแดงกับข่าลงไปก่อนค่ะ ผัดให้หอมดี กันหม้อไหม้ หยอดกะทิเล็กน้อย ครัวทิพย์จะไปหั่นตะไคร้นะคะ ตะไคร้ต้องหั่นแล้วก็ใส่เลยค่ะ จะได้หอมแล้วก็ไม่ดำด้วย ครัวทิพย์ใส่แต่อ่อนๆของโคนตะไคร้นะคะ ใช้ตะไคร้2ต้น เราก็มาหั่นตะไคร้เพิ่มเติมนะคะ ผัดให้หอมดี มาปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว สักเล็กน้อยค่ะ ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมกะทิทั้งหมด ครัวทิพย์ใช้กะทิทั้งหมดในการทำ 500 ml นะคะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาแท้ ครัวทิพย์จะค่อยๆปรุงนะคะ ปูนิ่มมีความเค็มอยู่แล้ว นำปูนิ่มที่นึ่งแล้วมาคีบใส่ได้เลยค่ะ ไม่ให้เทนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความขมของน้ำมะกรูด น้ำใบมะกรูด ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียกเล็กน้อย ชิมก่อนแล้วค่อยๆปรุงนะคะ ใส่พริกทั้งหมดลงไปเลยค่ะ อ้อ ใส่พริกขี้หนูสวนเม็ดด้วยนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็เผ็ดจี๊ดจ๊าด ถ้าใครต้องการเผ็ดเมนูหลนปรุงน้อยแต่อร่อยมากค่ะ ชิมรสชาติก่อนแล้วก็มาปรุงอีกครั้ง น้ำมะขามเปียกเล็กน้อย น้ำปลาเล็กน้อยนะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวแล้วค่ะ เค็มเล็กน้อยมันๆ ไม่มีเปรี้ยวโดดนะคะ เป็นรสชาติกลางๆ สามารถปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ ตามรสปากของเราได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปจบนะคะ แล้วขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวทิพย์นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เอาไว้แจ้งเตือน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ครัวทิพย์ก็ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย